สวัสดีสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม NewZ นะครับผมก็ห่างหายไปนานสำหรับคลิปเปิด AirDrop นะครับช่วงนี้ก็ไม่ได้ว่างเลยนะก็ลงแต่คลิป Battle เก่าๆนะครับเป็นคลิปเก่าๆก็เดี๋ยววันนี้เราจะเปิด AirDrop กันนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับเปิด AirDrop สักหน่อยนะครับไปดูกันเลยครับผมโอ้โหในเกมสว่างโล่งโจ้งนะครับตอนนี้ก็อยู่ในเกม NewZ นะครับมา เปิดคลิปแล้วก็เปิด AirDrop กันหน่อยซะนะครับนะ ช่วงนี้มีอะไรใหม่ๆหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมว่ามันน่าจะมีการเร่ง AirDrop ได้นะแบบกดปุ๊บลงปั๊บอะไรเงี้ยแจ๋วเลยอ่ะ มันก็รอนานไปหน่อย ต้องมีปีกเอ่อปีกโครมมาแล้วแหละเออหรือไม่ก็ heavy ปีกอะไรหลายๆอย่างนะ แต่ heavy ปีกที่ว่าขายออกพึบพับพึบพับนี่เลยคือ Black Knight นะครับปีก Black Knight ราคาโหดสุดๆขายกันอยู่ตัวละ สี่พัน เอ็ม อะโห น่ะผมโพสเออขายไป สองพัน เอ็ม ยังออกเลยนะ สองพัน เอ็ม แสดงว่ามันได้ราคามากกว่านั้นเว้ย ฝรั่งฝรั่งผมว่าฝรั่งต้องการคนไทยไม่ไม่กล้าซื้อหรอก ต่างชาติอะเขาถึงจะซื้อนะ นี่เราก็รอ AirDrop มานะครับนะ กดไป อันนี้เราก็ไม่ได้เล่นเลยรหัสนี้ก็ เน้นเปิด AirDrop อย่างเดียวนะ จะเป็นอีกรหัสหนึ่งก็จะเล่นเยอะหน่อย อืม ก็จะมีหลายรหัสนะครับช่วงนี้ ลองหน่อยดิ อ๋อยังแม่นอยู่ยังแม่นอยู่ รอเป็นธรรมดา นี่ โอ้ได้อยู่เว้ย เอายิงอะไรวะ ยิงไม่ทะลุเหรอ โอเค หล่นมาแค่ลำเดียวเองนะ ถ้าเป็น วี เอส เซิร์ฟไทยนะครับโอ้โหกระบอกแล้วเป็นพันนะครับ เซิร์ฟนี้ก็แบบกระบอกละ กระบอกละบาทหรือเปล่า เออ ไม่ถึงด้วยสามบอกบาทอะไรอย่างงี้ป่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ใครเล่น วี เอส บ่อยๆเซียนๆก็มาเล่นเซิร์ฟนี้ได้ วี เอส ไม่แพงด้วย ยิงหัวนัดเดียวตายอ่ะ เอาละ airdrop กำลังมาครับผม แชะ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 หน่อย ใจจริงนี่อยากจะเปิดเลยนะ เดินเปิดเลยก็ได้มา เดี๋ยวกดอีกลำหนึ่งก่อน เดินไล่เก็บ airdrop โอเค Black Knight โอ้โคตรโฟกัสเลยอยากให้แบบ Black Knight เยอะๆอะไรเงี้ย ลุ้นลุ้นได้ปีก Black Knight อย่างเดียวละ จริงๆนะ กล่องสองร้อยห้าสิบ จี ซี มาเนี่ยไม่เคยได้อะไรดีๆเลยนะ เฮ้ยแต่กล่องโคมมาเยอะว่ะรอบนี้ กล่องโคมมาเยอะอยู่นะ สามกล่องถือว่าเยอะ นะไปดูนะ เดี๋ยวนี้ดูนะง่ายหน่อยนะ เมื่อก่อนมันไม่มีคาดเส้นคาดหล่นออก ว่าเปิดไปแล้วหรือยังไม่เปิดอะไรเงี้ย โอ้โหกล่องเทค กล่องเทคก็ต้อง Heavy Tech แล้วล่ะครับ ตัวละหกร้อยเยนตัวละพันกว่าบาท Black Knight แจ๋ว รอตอนนี้รอครับผม ทำได้แค่รอ พับ อ่า เอส วาย เอ็กซ์ อ่ะ ไม่น่ามีแล้วนะจริง Black Knight ขึ้นมาเลย ขุดขุด เอา เอช วาย เอ็กซ์ เปิดก่อนแล้วกันนะครับ ดาบ พี เก้าสิบ ของเกลือเกลือ ที่คุณก็รู้ว่าคืออะไรนะครับนะ หมดแล้วปะ โอเค สองลำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบลำ พับ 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 โอเค Black Knight อยู่นี่เลย เอายังไงดี เอช วาย เอ็กซ์ อะเหมือนเดิม โอ้โห สี่กล่องเลยวะ โอ้โห ดูขวาน เฮ้ย ยังไม่หมดอีกเหรอ เยอะจัด หนึ่งสองสามเอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเคเนี่ยสิบลำ สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดสุดสุดแน่ๆนอน ลำสุดท้าย ลำสุดท้าย โอเคมุดหน่อยมุดหน่อย โอ้แบ็คไนท์ มาเว้ยเฮ้ย โอเค เจไดต่อนะครับ ปรับดาบแดง เปิดทิ้งเปิดขว้างเลยเจไดจริงๆทวิน อันนี้มียังวะ อืมสองห้าสิบ จี ซี เนี่ยอยากเปิดอันนี้กัน ไม่ไม่เคยได้เคียอะไรดีๆเลย ดูดิ โอเค Revolution ล่องหนไป หมดแล้วเหรอ เหมือนเห็น เอช วาย โอเค ประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้แหละ แล้วก็ Tech เอ็ม ที วี Heavy Tech ออกไหม บน เก็บเสียงจ้า โอเคหมดแล้ว เอากล่อง Ultimate แล้วครับ โอ้ Custom Helix แจ๋ว โอ้โหคาร์บอน โอ้แจ๋วเลยอ่ะ ได้ heavy เหมือนได้ heavy เลยนะ ได้สองอันนี้ แจ๋วละ อันนี้อ่ะ ดาบ อืม เอเลี่ยนได้ไหม เอาเอานี้ก่อน เอ็ม สิบหก อืม เอ็ม สิบหก แก พิง ซิก อยากได้ซิกอะ เคไนท์เหรอ ไม่ค่อยเฟี้ยวอ่ะ ลูกโม่เหรอ ไม่เฟี้ยวเลย วิน อู้หู custom ครับผม ตอนเปิดตอนนู้นก็ได้ custom อันนี้ก็ได้ custom อีกนะ แจ๋วว่ะ ดากอน โอเค โอ้โห สามวีแล้ว ดาบ ดากอนเนี่ยมัน top จริงๆ โซลารี่ครับผม หวังว่าไม่ออกแล้วเนาะ heavy ไอไมเคยได้ไปแล้วอ่ะ มันจะออกอีกเหรอวะ ออกอีกมันก็ไม่ใช่คนแล้ว เออ เออ เป็นไง ต่อไป Infinity ทรี วี เอส ไม่ใช่ของดีแล้ว อืม ฟันนะครับ หมวกเป็นไง เอเลียน เอเลียน เคไนท์ มีแล้ว อืมโก Heavy โกก็ออกยากนะครับ อืม เอ เค มีแล้วอะ Black Knight ก่อนแล้วกัน Mosin ตื่นเต้นมากเลย Black Knight เนี่ย Heavy สักตัวดิเพื่อน เฮฟธรรมดาก็ได้ ฮันนี่ Heavy อะเพื่อน โอ้โหก็สาม ธรรมดาสักตัวหนึ่ง มีแล้ว อือซ้ำอีกแล้ว โอ้โห ออกแต่ของ แบบบัดซบ อือ Heavy ไม่มาเลยครับผม ถือว่าเกลือนะ ไม่ถึงทุนด้วย จริงๆ ก็ไปแล้วครับผม เปิด airdrop ก็ต้องมีได้บ้างมีได้เสียนะครับ เฮ้ย เศร้าใจ ใครอยากซื้ออะไรก็ทักมาในเฟซแล้วกันนะ ถ้าเหลืออะไรก็เดี๋ยวจะบอก ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย